สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสภาพสวยๆ1คันนะครับราคาน่าจับจองเอาไปใช้งานนะครับทนทานใช้กันได้อีกยาวกับ Honda City Type C นะครับปี 2002 นะครับรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับสีเทาเดิมโรงงานนะครับขัดเคลือบมาเรียบร้อยนะครับรถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์กับราคาที่เปิดให้นะครับ 69,000 บาทนะครับใช้ได้อีกยาวรถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับราคานี้สภาพนี้นะครับเน้นใช้งานนะครับใช้ได้ยาวๆเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายอำนวยความสะดวกให้กับตนเองและคนในครอบครัวได้อย่างสบายๆนะครับกับราคาที่เปิดนะครับ 69,000 บาทนะครับรถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามินบุรีนะครับโรงพยาบาลคลองสามวามินบุรีกรุงเทพนะครับถ้าท่านใดกำลังหารถใช้งานนะครับฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับกับราคาหลักหมื่นสภาพยอดเยี่ยมนะครับชมเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนรถสวยสภาพดีมากๆนะครับดูนะครับเงางามขนาดนี้แล้วก็ขายในราคา 69,000 บาทนะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับใกล้ขับไกลขับได้ทั่วไทยภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับไม่ใช่ธรรมดากับราคาและสภาพนะครับใครที่เน้นหารถใช้งานด้วยราคาแบบนี้นะครับในสภาพแบบนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับรถเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับเช็คสวยเก็บงานมาให้แล้วนะครับสมาชิกพิจารณานะครับไปชมไปเช็คดูรถทดลองขับนะครับสวยสมบูรณ์คุ้มมากๆนะครับกับราคาไม่ใหญ่ไม่โตนะครับเน้นเดินทางเครื่อง 1,500 เติมน้ำมันไม่แรงไม่แพงนะครับอะไรมีได้ทั่วไปใช้กันได้อีกยาวๆนะครับใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ขับไปตลาดให้น้องๆขับไปมหาลัยก็เดินทางสะดวกปลอดภัยนะครับฝนตกแดดออกเดินทางได้ตลอดนะครับที่สำคัญคันนี้สวยสภาพสมบูรณ์นะครับคัดแล้วเช็คแล้วนะครับที่เหลือสมาชิกอยู่ใกล้นะครับมินบุรีไปเช็คไปชมนะครับจับจองก็ได้เลยนะครับรับประกันได้รถทุกกรณีนะครับถ้าจองแล้วไม่ได้รถมาเก็บเงินคืนที่ผมได้เลยครับรถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบกระจกขึ้นลงครบนะครับตัวนี้เซ็นทรัลล็อกนะครับระบบไฟฟ้าใช้งานได้สมบูรณ์กับราคา 69,000 บาทขอย้ำอีกทีนะครับราคากระแทกใจสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับไม่ต้องซื้อแรงไม่ต้องซื้อใหม่และก็ไม่ต้องผ่อนนะครับและก็ใช้กันยาวๆนี่เลยครับรถคันที่1ก็ดีรถคันที่2ก็ได้นะครับเป็นรถสแปร์ก็ได้นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับท่านใดกำลังหารถใช้งานนะครับฝากคันนี้ไว้ด้วยครับรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับใส่แม็กมางามๆนะครับยางดอกเต็มใช้ได้ยาวกับราคาสภาพคุ้มมากๆนะครับนี่เลยครับนี่เลยครับเหมาะมากๆนะครับท่านใดกำลังหารถใช้งานไว้ใช้งานอำนวยความสะดวกเอาไว้เดินทางเอาไว้ไปส่งลูกหลานให้คุณพ่อคุณแม่ขับหรือให้คนในบ้านใช้งานกับราคาก็แจ่มจริงๆเลยนะครับรถไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบถูกต้องที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจนะครับสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านำเสนอนะครับรถสวยจัดสภาพงามจัดจัดแล้วเอาไปใช้งานได้อย่างสบายใจนะครับอะไรมีได้ทั่วไปนะครับหาข้อมูลได้ครับตามแหล่งข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตมีหมดนะครับกับราคาและสภาพผมคัดให้เช็คให้แล้วนะครับกับราคานี้ถูกใจโทรเจรจาสอบถามได้เลยครับสวย